ทุกคนฉันมาถึงแล้วเธอบุรีรัมย์จะเธอ แล้วแบบว่าตอนนี้ฉันหาที่จอดรถไม่ได้เธอฉันก็เลยแบบ จอดตรงข้ามที่พักนางนะเธอ <laughs> นางอยู่ไหนวะ เธอนางนางบอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแบบนางจะลงมาโน่นโน่นโน่น โน่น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 เธอมาแล้ว <laughs> นางมาแล้วเธอนางมาแล้ว <laughs> เท่าไหร่คะ
ห้าร้อย
ทำไมถูกจังล่ะ
ห้าร้อยบาท
สี่ร้อยห้าสิบได้ไหมคะ
ห้าร้อยห้าสิบได้ไหม
โรงแรมใกล้สุดอยู่ไหนคะ
นี่แหละตรงนี้แหละ
<laughs> อย่าทะลึ่ง จอดตรงนี้
นี่จอดตรงนี้ได้
จอดนี้ได้ไหม
จอดตรงโรงรถข้างในดีกว่า
นู้นเหรอลงรถเลยเหรอ
ใช่ ใช่แล้ว
ทุกคนดูเสื้อแดงเร็วอะไรล่ะ
เร็ว ไม่ไหวแล้ว
เร็วอะไรอย่าทะลึ่ง
เร็ว
เออแล้วยังไง้
โอ ย
ตอนอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ต้องไปจอดตรงนั้นครับ
โอเคคิดถึงจังเลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ยอย่ารีบสิจอดรถนะไอ้ละ
เห็นข้าวโพด หิวเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อขอโทษ
อืม
อ๋อ
ไปะ
เราก็คิดมากไปด้วยโอเคโอเคโอเคโอ้นางเป็นเด็กโบกรถ
มาเออ มันจอดได้ตรงนี้
จอดตรงไหนได้คะ
จอดจอดได้ตรงนี้กับตรงนี้เลือกเอาเลย
อ๋อเป็นเด็กโบกรถด้วยเหรอคะ
ใช่
โอเค
เร็วเร็ว
เสียค่าจอดไหมคะ
ไม่เสียครับ
เสียค่าจอดไหมคะลุง
ไม่เสียไม่เสีย
โอเค จอดได้เหรอ
จอดตรงนี้ได้ไหม
ได้ไปละแล้วมีมันมอเตอร์ไซค์เขาไง
จอดตรงนี้ ตรงนั้นก็ได้
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเคโอเคเออน่ารักนะทุกคน
จริงแล้ว จริงๆแล้วที่เนี้ย โอ๊ย
ไม่ได้ถามค่ะไม่ต้องบรรยายเยอะ
ไม่จะบอกจริงๆแล้วที่เนี้ยไม่ใช่ห้องพัก
เออ
เป็นโรงแรมด้วย
ถือกระเป๋าให้เมียแล้วนึ่งน่ารักเธอดู ใส่ถุงน่องเตรียมวิ่งจ้า นะคะทุกคน นางก็น่ารักของนางกางเกงขาสั้น เสื้อแดง นะจ๊ะ เออ แล้วหนึ่ง
ไปแล้ว
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ไปแล้วนะจ๊ะน้อง
เออไม่ป้าแล้วเหรอ
แม่ไปเรียนนะจ๊ะ
อ่าพ่อค้าออนไลน์แล้วหนึ่งนะคะเออสู้ๆนะลูก
ได้เลย
เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวอาบน้ำรอนะ โอเคไหม
ล้างรอเลย
ทะลึ่ง
ล้างห้องน้ำรอเลย
อ๋อโอเคได้ค่ะ ไปวิ่งดีๆนะให้กำลังใจนะ
See you.
นี่น่ารัก เธอทุกคนนางไปแล้วห้องนี้เป็นของเราจบ